สวัสดีคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมา
กี้นะครับโดนเตน
เกิดอะไรขึ้นนะครับ ขณะนี้ยูทูบเบอร์กำลัง
โดนแตนต่อย
<laughs> ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้
แตนไต
นะฮะ
โดนแตนตอด
<laughs> ตอนนี้ขณะที่ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านกำลังทำการที่จะไลฟ์สดหรือถ่ายภาพอยู่นะฮะ
เนี่ยฮะ
ดูนะครับดูนะครับ
เราเจอเขาแล้วครับอยู่ จู
เออ
พีนิวไทยแลนด์โดนอะไรไม่รู้ครับตามเต็มเต็มครับ
เออ เต็มเต็มเลยครับงวดนี้น่าจะออกมาเต็มเต็ม
เต็มเต็มก็
น่าจะออก
เออ
ก็จุดธูปขอแล้วว่า
เต็มๆครับ
เออ
สามตัวตรงๆเพื่อจะได้สร้างวัดสร้างวาเหล่ายู
สามตัวตรงตรง
สงสัยจะให้โชคให้ลาภครับแต่ตอนนี้นะ
ทูบเบอร์จะพาคนมาทำบุญ
เออ
นี่ก็จุดธูปแล้ว
นี่ครับมาดู มีทูบใบไข่ด้วยนะ
ความเจ็บความเจ็บหายไปแล้วนะครับความเจ็บหายไปแล้ว
แล้วก็ดูดพิษยังไงกับ
บอกว่ามีพญานาคขึ้นมา
หน้าหน้านี่มีพญานาคครับ
โอ้ ดูครับ
ต้นต้นอันเนี้ยเป็นเป็นอย่างเงี้ยตอนนั้นเรา
นี่ครับเป็นพญานาคเลยครับ
เราไปเจอที่ที่หนึ่งแล้วอันนี้เพิ่งเกิดนะ
วันนี้ วันนี้ว่างนะ
อืม
นี่
ครับพอดีว่าจะมาหา
จุดธูปไหม
นี่เป็น
พญานาค
ตัวเลข
พญานาคเลยนะนี่ครับ
ครับเนี่ยฮะกำลังขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็พาพวกพี่สมุทร
อืม
เนี่ยครับ
พี่ชาญน้องชัด
นี่ครับ
เนี่ยครับ
ชัยแล้วก็น้อง
อ่า
เออเป็น
เก๋นะครับมา
เจอพญานาคครับพญานาคน้อยนะฮะ
พญานาคนะครับ อืม
ไม่มีคนมาจุดธูปขออ่า
เป็นพญานาคจริงๆนะนี่
พระพุทธพระพุทธสุรินทร์
เหมือนเราบอกบอกฝรั่งนั่น
โดนแตนต่อยแตนนี้ตีเป็นวิ่งหนีแทบไม่ทันโอ้นะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่องทะเบียนรถที่ขนต้นไม้มาสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวไปส่องทะเบียนรถก่อนเลย
นี่ครับคือ
นี่
ต้น
นี่
พันชาติ
ทะเบียนรถคันคันนี้แหละ นี่รถคันนี้เนี่ยที่ขนนี่ไม้นี่มาสมัยก่อนเลย
สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง
นี่
สองเจ็ดศูนย์หนึ่งแต่ว่า
อืม
ออกออกมันเลย
ทีนี้ถ้าทาแป้งน่าจะชัด
เอาเขาตัวนี้เขาเรียกอะไรนี่
มาแล้ว
ต้องดีๆเด้อระฆังระฆัง
ผมพูดเมื่อกี้
ระฆังสมัยก่อนบ่
กันนั่นแหละว่าจะ
เดินมาเจอแปดเฉยเลย
อืม
นะครับเลขนี้เลขแปด
เอานะครับ ดูดากครูชาญนะครับนี่นะครับ
เจอ เจอแปดเฉยๆนะครับ
ดากออกนะครับ ดากออกเป็นร่องเลยครับ
คือ สองแปดศูนย์
ดากออกเป็นร่องเลยครับนี่มีขนด้วยครับ
ทำไมแปดขั้น
ขนออกในดากด้วยครับ
ทำไมแปดขั้น
อยู่ดีๆมีคนมาเขียนแปดคันผมไม่รู้
ดูสิครับ
ก็มีตัวเลข
ทำไมต้องมาต่อยผมด้วยนะครับ
ส่องอะไรอีกนะ
ตัวเลขครับ
ตัวเลขเขามีตัวเลขไง
ฮะ
อืมตัวเลข
มีตัวเลขอีกเลขอะไรครับ
นี่ครับ
ใสครับ
สองแล้วมีแปดชัดอ่ะ
ใสครับ
นี่ครับ
ท้ายพวกเราก็มาเจอตัวเลขจนได้นะครับ
แล้วก็มีตัวเลขที่เห็นเมื่อกี้ข้างหลังตู้สองแปดศูนย์ก็อยู่ดีๆนะครับจะเห็นตัวเลขตรงนั้น
ผมไม่มั่นใจว่าตัวเลขตัวนี้จะตัด
รู้สึกว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บ
เป็นสองตัว
ก็มีคำหมากคำพูเยอะเลย ทูปกัญญาณครับ
อ่านั่นแหละ
โอ้ไม่เคยเห็นจริงๆครับ
อย่าไปทายอย่าไปทายพูดอย่างนั้นเลยเขาว่าคนโง่
นี่ก็คนไม่เคยเห็นนะฮะ
ไม่เคยเห็นนะทูบอะไรแหลมๆอย่างเงี้ย
เออ เออทูบอะไรแหลมๆผมเคยเจอแต่ทูบ
<laughs> ทูบตัวเลขใช่ไหม
กลมๆ ผมลูบแล้วครับตัวนี้เป็นตัวเลขอะไรครับจนลื่นหมดแล้วครับตัวนี้
ยังไม่รู้สึกอะไรเลย
ท่านต้องเอายาหมองรีบมันอีกสามชั่วโมง สามชั่วโมงมันจะออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์ว่วมเป๊ะ นี่ครับ นี่ครับโอ้เห็นชัดเลยครับ
สองอ่ะ
สองหาครับ
เออใช่สองห้า
สองหานี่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 คุณผู้ชมเห็นคือผมบอ คุณผู้ชมเห็นเห็นเห็นคือผมบอครับ
อีหลีแล้วครับสองหา
นี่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 บนมือผมนี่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 อีหลีได้เนี่ย สองหาครับ นี่ครับเห็นคือผมบอครับ นี่นี่นี่ครับนี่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 เดี๋ยวผมให้ใส่เบิ้งซัดๆให้เบิ้งซัดๆนี่ตัวเลขสองเลขใหญ่เนาะตัวใหญ่แห้งน่ะเลขสองอ่ะแต่ว่าเลขหาตัวน้อยๆนี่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 เห็นคือผมบอเห็นคือผมบอครับ นี่ผมว่าชัดได้นี่ชัดเจนได้นี่
นี่
ชัดเจนชัดเจนครับ
ไม่ได้ทาแป้งได้นี่
ขนาดประทับแป้งแมนนี่ชัดเจนเลยนี่ โอ้เห็นสัตว์นี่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  เอาละได้แล้ว
นี่
มันมีเจ้าที่จะอะไรมันอยู่เนาะ ก็ไปบอกกล่าวแล้วแจ้งเขาก่อน
ครับ
รู้ก่อน
ครับ
นั่น พอตัดลงมาปุ๊บพอถึงล่างปุ๊บ ทำไงเนาะ จะมีที่ให้พระอยู่
อืม
เลยขอโชคนะ
ครับ
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จริง จะไงขอถึงสักสามตัว มันก็ปรากฏขึ้นมาจริง
ๆขึ้นมาเลย
ขึ้นเลขแปดก่อน
คือเลขแปด
ครับ
แล้วเลขอะไรอีกครับ
ไปมาผมมาเลขแปดได้ตัวเดียวผมจะซื้อไงเนาะมันจะได้ ก็นึกอยู่ในใจ ขออีกมันขึ้นเลขห้ามา
นะ
ครับ พอดีแค่นั้นผมก็หยุดไว้ก่อนพักไว้ก่อนไปหาบุหรี่ไปหาพวกน้ำแดงพวกมาพวกครู
อืม
มาบอกเจ้าที่เขา ที่เจ้าทางของเขา
ครับ
ถ้าจะให้พวกผมจริงๆขอที่สามตัว
อืม
มันก็ปรากฏขึ้นมาสี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
ห้าแปดเลย
ออกแบบออกมาก็สี่ห้าแปดแบบ
เต็มเต็มเลยตรงๆเลยถูกทั้งหมู่บ้านเหรอ
ทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้โห ทั้งทั้งหมู่บ้านไม่พอ
ไม่ตอนนั้นมันถูกอยู่ประมาณสามเดือนนี่แหละ
เป็นบ้างแต่ตรงตอนนั้นช่วงนั้นที่นี่ดังมากใช่ไหม
ดังดังมาก
โอ้ดังมาก ร่างทรงร่างทรงมาบ่อยไหม
มาบ่อยจนมาช่วงหลังผมไม่เข้าดู แบบว่าจะแย่งกันดู
ช่วงหลังช่วงหลังร่างทรงแย่งกัน
ครับชาวบ้านก็ต้องออกมา ช่วยกัน ดูแลตอนนั้นก็ ช่วงเย็นๆพวกพี่น้องก็มาดูเยอะ
ครับ
แล้วก็จัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มทำอาหารเพื่อจะเลี้ยงคนมาจากที่อื่น
ครับ ก็ลำบากชาวบ้านอยู่พอสมควร
คิดว่ากุฏิสามสี่หลังได้เป็นเงินที่เขามาช่วย
กุฏิสามสี่หลังที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยคือได้เงินจากที่นี่
ครับ
จากต้นพันชาติที่คิดว่าจะเอามาทำกุฏิแค่หลังเดียวเล็กๆแต่ผลสุดท้ายได้กุฏิเพิ่มมา
อย่าลืมว่าผู้ใหญ่ก็
เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปเนี่ย
ที่ไหน
คุณพ่อผู้ใหญ่เนี่ยมีตัวเลขไหม งวดเนี่ยมีตัวเลขยัง มีตัวเลขที่ชื่นชอบไหม
ยังเลย
ยังเลย เอ๊ะเผื่อจะมี
แต่แต่ชอบอยู่ในใจอยู่แต่ว่ามันจะ
ชอบอยู่ในใจชอบเลขอะไรแบ่งมาหน่อยสิแบ่งเลขที่ชอบในใจของพ่อผู้ใหญ่หน่อย
พ่อผู้ใหญ่บอกหน่อยครับ
ขอสักตัวหนึ่งครับ
โอ้ยแต่มัน
พูดไม่ได้หรอก
อ่ะนะครับ
มันไม่ถูกเดี๋ยวจะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรบอกมาเลย ผมชอบ
เราบอกว่าเราเป็นแนวทางครับ
เราเป็นแนวทางของเราเราเป็นตัวเลขของเราเราชอบของเรา
เรา ไม่ใช่กองฉลากครับเราเป็นกองเฉลย
เอาเป็นว่าผู้ใหญ่ขับรถทะเบียนอะไรมานะดูเอา
อืมครับ
เออเนาะน่าน่าน่าจะตรงนั้น
เอาเลขที่พ่อผู้ใหญ่ชอบก่อนอย่าเพิ่ง
ผมผมจะชอบจริงๆผมจะชอบสามหกแล้วกัน
สามหก
สามหกโอเคนะครับ คุณพ่อผู้ใหญ่ชอบสามหกแล้วกันนะครับ
กระซิบเบาๆก็ได้ครับไม่ต้องพูดดัง
ชอบเลขสามหกนะครับ
แค่นั้น
อ่าขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่มากครับอดีตพ่อผู้ใหญ่
เม็ดเดียวเลย
ชื่ออะไรนะครับคุณพ่อ
สามหกสามหกตัวเดียวเลย
เน้นเน้นเน้นส่วนมากจะชอบบนหรือชอบล่าง
ครับ
ผมนะผมชอบบนมากกว่า
ชอบบน
ชอบบนนะ
ชอบบนสามหกครับ
สามหกคุณพ่อผู้ใหญ่
แต่อย่าลืม
อดีตพ่อผู้ใหญ่
ครับ
เอาตัวเดียวกันอ๋อ
โอเค บอกไว้ก่อนนิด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 
หกให้กลับเป็นเก้า
ก็ได้
ดูดูช่องคนอื่นเยอะมากไปครับเลยหกกับเก้าเป็นเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ตามตลอด
ครับขอบคุณครับ
ตามตลอดเลย
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี จากช่องความเชื่อครับ
นะครับมาเจอ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้
ได้ตัดกันนะ
ผมโชคดีนะพ่อรู้ไหมว่าผมโชคดีอะไร ตีเลขให้ผมหน่อยอ่ะ
อ่ะต่อต่อย
อ่ะต่อต่อต่อยนี่ต่อต่อยนี่พ่อตีเลขให้ผมหน่อย
ตีไม่เป็น
เขาบอกว่าตีเลขให้ผมหน่อยเนี่ยผมต่อต่อยนิ้วนิ้วชี้เนี่ย
อ่าชี้หนึ่ง
นานแล้วนะ
ชี้หนึ่ง
นะครับนานแล้วนะ
ต่อต่อยนี่หมายความว่า
เขาบอกว่าเขาบอกว่าผมจะทนไม่ได้ ถ้าสามชั่วโมงนี้ผมจะทนไม่ได้ ผมจะร้อง
อ่า
แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะทนได้หรือไม่ได้ ผมจะให้เวลาสามชั่วโมงในการที่
มาต่อยครั้งเดียว
ต่อยครั้งเดียวครับ อันเดียว
ตีเป็นหนึ่งมาเลยนั่นน่ะ
นะ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมา
หนึ่งศูนย์เนาะเพราะว่าต่อมันศูนย์เนาะ
นี่เนาะ
หนึ่ง
เออหนึ่ง
หนึ่งแน่
ทางนี้
หนึ่งก็อย่างนี้ขึ้นไปก็ศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ฮะ
อ่ะแต่ผมผมเฉลยว่าผมตีแปดแปดหนึ่งผมตีเลขแปดแปดหนึ่งนะ
หนึ่งสามไป
หนึ่งสามเอาพ่อชอบหนึ่งสามมาละเลข
สามบ่
หนึ่งสาม
หนึ่งสามอ๋อ
เลขแปดกับเลขสามตัวเดียวกันอีกแล้ว
เลขแปดกับเลขสามตัวเดียวกันเด็ก
อ่าโอเคขอบคุณคุณพ่อ
ผู้ใหญ่ชวนคุยบอกว่าอ่าตรงนี้มีงบประมาณจากกองฉลากรัฐบาลสนับสนุนมา เดี๋ยวผมไปตามดูว่าเขาสร้างเมื่อปีเท่าไหร่ ไปดูตัวเลขนะครับนี่ก็คือตัวเลขนะครับที่ท่านพ่อผู้ใหญ่คุยเมื่อสักครู่นะครับได้รับงบประมาณมา สามแสนกว่าบาทนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนะฮะก็แสดงว่าต้นพรรษาที่ให้เลขตอนนั้นก็ประมาณเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เช่นกันนะฮะ
แล้วทำพอทำกุฏินี้เสร็จก็ออก
ไม่ก็ไอ้กุฏินี่ไม่ได้ทำนะซื้อยกมาเลยสำเร็จรูป
อ่าสำเร็จรูปซื้อมาก็ออกออกเลยใช่ไหม
ครับหลังหลังแรกซื้อจุดโกนมันก็หลังละแสนสี่มันช่วงหลังมาเป็นหมื่นห้า
อืม
ได้สามสี่หลัง
อ๋อได้สามสี่หลังแม้กระทั่งขุดสระก็ยัง
ยังออก
ยังออกเลขเลขของรถรถยังถูกยัง
เขาบอกว่าความสูงขององค์พระพิฆเนศมันสูงเท่าไรมันสี่เมตรห้าสิบ
อืม
มันก็ออกเก้าสี่
เก้าสี่
มันเข้าทุกอย่างไปว่า
เข้าทุกอย่างเลยเนาะ
มันแปลก
แต่นี่เดี๋ยวจะมีบวงสรวงที่นี่อีกก่อนปีใหม่ที่นี่บอกว่าจะมีบวงสรวงนี่มีบวงสรวง
อันนั้นอันนี้ลูกชายผม
ทำพระพิฆเนศเนาะโอ้ย
เหนื่อย
ชาวบ้านก็มาช่วยตั้งเยอะ
ช่วงนั้นนั่นมาดิโจมาอยู่
บ่
โจมาอยู่แต่เห็นทางนี้ก็รู้กันดี
ผมก็มานอน
อยากไปเที่ยววัดพระแก้วผมก็เหมารถไปตอนนั้นผมได้สามตัว
ได้สามตัวเลย
เหมารถไปไปเที่ยววัดพระแก้วพาเขาไป
แล้วผมเห็นต้นตะเคียนอยู่ตรงนู้นด้วย
เออ
เป็นตะเคียน
ต้นหนึ่ง
ตะเคียนนี้ปลูกเองด้วย
ตะเคียนเป็นมันเป็นยังไงครับ
ไป
ที่เราโดนต่อต่อยแล้วต่อไปเราจะโดนตะเคียนนะฮะ
อยู่ในส่วนของนี่นะตาเนาะแต่พูดถึงว่าตะเคียนนี่ปลูกมากี่ปีแล้ว
แล้วแล้วนั้นเขาบอกว่าขอคลิปอะ
เราก็จะพาท่านไปพิสูจน์เรื่องว่า ความเฮี้ยนน่าจะมีนะฮะ
แต่
แล้วแหละ
แต่ผมไปดูมาเมื่อสักครู่ตะเคียนตอนนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบปี น่าจะประมาณยี่สิบปี
งานนี้ได้ของมาตะเคียนได้สามตัว
ผู้ใหญ่ทุกคนเขาอยู่ประมาณห้าปี
ครับ
ห้าปีผู้ใหญ่น่าจะห้าปีผมเขาอยู่
ครับ
ผมเขาอยู่แค่สามปีเขาให้ผมเข้าเป็นผู้ใหญ่
นี่ไม่ได้
สามประมาณสิบหกสิบเจ็ดปี
นั่นแหละ
เจ็ดปี
เพราะว่าผมดูลักษณะต้นแล้ว
หลายๆท่านก็อยากจะชมเหมือนที่ชมผ่านคือตะเคียนใช่ครับ
มีจอมปลวกด้วยครับ
เออแต่ทำไมเอ็นไปอย่างเงี้ย
มัน
ทำไมลักษณะเอ็นลักษณะเอ็นไปอย่างเงี้ย
เนาะ
มันจะหลบตรงนี้นะ
นี่ไงผ้าเจ็ดสีมีผ้าเจ็ดสีอ๋อมีรางทรงมาด้วย
คือมาอยู่
อ๋อมีรางทรง
เลยเขาไปดูนะ
ยังท่านยังไม่อยู่จะเอานี่ออก
เคยมาดูผ่านผ่าน
แล้วก็อายุยังน้อยอยู่ยังไม่อยู่ยังไม่มันยังไม่กล้า
เคียนเด็ก
มาจากบารมีของของของต้นพันชาตินี้
พอสุดท้ายก็ได้ตรงที่ที่เก็บของอยู่ตรงที่วาดอยู่
สุดท้ายก็ยังได้อีก
ครับ
ได้ไวๆนี้ใช่ไหม
ครับได้ก็จากนั้นก็ได้เงินชาวบ้านก็ช่วยบ้างจนได้สร้างศาลานี้ขึ้นมา
ครับ
บังเอิญมันตรงนั้นดวงมันดีด้วยทำเรื่องไปขอของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผมก็ยังงงทำไมได้ที่นี่ยังได้
มาให้สามแสน
อืม
ไปที่นู่น
ผมกำลังจะถามว่า
อยู่ๆทำไมทำไมได้นะ
เออเป็นงบของรัฐบาล
ครับ
สลาก
อาจจะอาจจะท่านคือต้นพันชาตินี้อาจจะโดนบันดาลให้ก็ได้ใช่ไหม
น่าน่าจะใช่
น่าจะใช่เนาะ
ตอนนั้นผมเข้าเป็นผู้ใหญ่ได้แค่สามเดือนแค่สี่เดือนนี่แหละไฟไหม้